ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมนาย Jirayu PRASOPSUKCHOKMANEE นะครับ ก็ วันนี้ผมนั้นจะมานำเสนอนวัตกรรมทางการเกษตรนะครับ ที่ผมนั้นสนใจนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำเสนอเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ เจ้า Auto Steering นะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ดูกันเลย โอเคนะครับ ก็ Auto Steering เนี่ย ก็คือแปลเป็นไทยก่อน เป็นพวงมาลัยอัตโนมัตินะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับที่จะใช้ในการควบคุมทิศทางแบบอัตโนมัตินะครับ โดย เราจะใช้เนี่ยสัญญาณจากดาวเทียมนะครับเป็นตัวนำทาง หรือว่า GNSS นะครับทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะครับในการเคลื่อนที่เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ประมาณ 2-3 เซนนะครับ โดยเราสามารถนำมา apply นะครับจากเครื่องจักรในทางการเกษตรต่างๆ ได้นะครับ เช่น รถแทรกเตอร์นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ รถดำนานะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ ก็คือจะช่วยแบบทดแทนแรงงานที่มีทักษะในการขับขี่ก็คือ แรงงานนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องที่แบบขับรถแทรกเตอร์โดยชำนาญนะครับ ก็สามารถ ทำงานได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ระบบการควบคุมทิศทางแบบอัตโนมัตินะครับ โอเค และเนื่องจาก มันมีความแม่นยำสูงเนี่ย ก็ส่งผลทำให้แบบผลผลิตเติบโตได้อย่างมีคุณภาพและปริมาณสูงนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ก็สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ เช่นแบบการเพาะปลูกนะครับ แบบ ขนาดแปลงนะครับ ระยะเพาะปลูก ปริมาณปุ๋ยที่หว่านอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถ save patch พวกนี้นะครับ ไปใช้ใน การเพาะปลูกในครั้งถัดๆไป หรือว่าในฤดูกาลถัดๆไปได้เลยนะครับ โอเค มาดู เจ้าองค์ประกอบของตัว Auto Steering นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างนะครับ หลักๆเลย ตัวแรกนะครับเป็นตัว receiver นะครับ หรือว่าตัวรับสัญญาณดาวเทียมนั่นเองนะครับ ก็ หรือว่า GNSS นะครับ ก็ใช้การทำงานด้วย GPS นั่นเองนะครับ ถัดมาตัวที่2ครับเป็นตัวพวงมาลัยนะครับ ซึ่ง เราจะต้องทำการเปลี่ยนพวงมาลัยของอัน ตัวเก่านะครับ ออกก่อนแล้วเราก็จะนำ ตัว พวงมาลัยตัวใหม่ของระบบเนี่ยเข้าไป ติดตั้งแทนนะครับ ใส่แทนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็น ตัวที่สำคัญมากนะครับ หรือว่าหน้าจอนะครับ เป็นโมดูลหลักนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบรับพิกัดจากดาวเทียมนะครับ เพื่อมาควบคุมเจ้าพวงมาลัยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เซตค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการกำหนดระยะปลูก หรือว่าวงเลี้ยว หรือการเคลื่อนที่การทำงานทุกๆอย่างนะครับ ก็จะมา เซตในเจ้าตัวนี้ครับหน้าจอนะครับ ต่อมาไปดูการ apply ใช้นะครับว่าเรานำประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ ก็ผมจะนำเสนอเป็นเครื่องปลูกอ้อยแล้วกันนะครับ ก็ การใช้งานนะครับก็เราจะต้อง รับสัญญาณจากดาวเทียมนะครับ เพื่อหาตำแหน่งที่แม่นยำของแปลงนั้นๆนะครับ ก่อนนะครับเป็นอย่างแรก นะครับ ต่อไปก็เราก็จะใช้ รถนะครับวิ่งรอบๆแปลงหนึ่งรอบนะครับ เพื่อสร้างแผนที่นะครับ แล้วก็กำหนดเส้นอ้างอิงในการ ยกเบสแต่ละร่อง หรือว่าการทำอะไร ที่เกี่ยวกับ การเกษตรนั้นนะครับ เพื่อสร้างพิกัด coordinate ต่างๆนะครับ แล้วเมื่อประมวลผลเสร็จ ก็จะได้เส้นอ้างอิงทั้งหมดแสดงบนหน้าจอนั่นเองนะครับ เมื่อตอนใช้งานนะครับ ก็ คนขับนะครับ เพียงแค่เหยียบคันเร่งให้รถเคลื่อนที่ไปนะครับ โดยที่พวงมาลัย จะ ทำหน้าที่รักษาทิศทางของรถ ผมขอใช้เป็นรถแทรกเตอร์กันนะครับ ในการปลูกอ้อยนะครับ ก็ แค่เหยียบคันเร่งนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยจะรักษาทิศทางของรถแทรกเตอร์นะครับ ให้ตรงจากเส้นแนวอ้างอิงนะครับ ต่อเวลานั่นเองนะครับ ก็เราก็ ใช้โมดูลของเรานะครับ ว่ากำหนดหรือหน้าจอเราเนี่ยกำหนด ระยะการปักระหว่างตอแปลงอ้อยได้นะครับ ก็ทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะครับ เซตค่าไปเลยนู่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เกิดความแม่นยำขึ้นก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะครับ มีคุณภาพด้วย แล้วก็ประหยัดแรงงานที่ต้องใช้แบบว่าลายเส้นนะครับ เพราะว่ามันแค่เหยียบคันเร่งเฉยๆ โอเคนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เซฟข้อมูลนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการ ปลูกอ้อยนะครับ ครั้งหน้าๆได้ หรือว่าฤดูกาลหน้าได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ ข้อเครดิตก็ตามนี้ครับ ถึงยานมาไทยแลนด์แฟนคลับ โอเคครับ การนำเสนอของผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมากๆครับ สวัสดีครับ